สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ มาชมรถเร็วที่ หนึ่งหกเก้า กรุงเทพ-ยะลากันก่อนนะครับ ตอนแรกก็นึกว่า หัวรถจักร คิว เอส วาย จะมาก่อนนะครับ ที่ไหนได้นะครับ ไปโดน หนึ่งหกเก้า แซงนะครับ ที่บ้านกล้วยนะครับ ตอนนี้ขบวน หนึ่งหกเก้า ก็มาแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะมาถึงที่ สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ แซงหัวรถจักรอุลตร้าแมนมาไม่พอนะครับ วันนี้ยังแซง ด่วนพิเศษ ที่ สามสิบเจ็ด มาอีกนะครับ โอ้ <coughs> หัวได้ยินเสียงวีดนะครับ น่าจะเป็น จี อี เอ นะครับ ไฟสว่างมากเลยนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ มองไม่ทันนะครับ ไม่แน่ใจว่าผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ